มาถึงคู่สองวันนี้นะครับชกกันในน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรแสนเก่งนะครับบอยสงขลาน้ำเงินเพชรบุญอุ้มนะครับศิษย์จ่าอุ้ม
เอาละครับเริ่มยกสามนะครับดูว่าเกมการชกนี่น่าจะเร้าใจมากขึ้นในช่วงพักยกเพชรบุญอุ้มนี่มียาฉีดมาแล้วนะครับ ห้าหมื่น บาทนะครับพี่เลี้ยงทีมงานนี่ก็สั่งเดินอย่างเดียวโอ้แต่ว่าเพชรแสนเก่งมานิ่งเหลือเกินไฟนี้นี่แหละครับแข้งซ้ายนี่ทำงานได้ดีเพชรบุญอุ้มเอาละครับหิ้วได้เกาะได้ตีได้หรือเปล่านะครับตีไม่ถนัดนี่กรรมการต้องแยกก่อนครับ
อ้าวนอกกันในนะครับฝ่ายแดงเพชรแสนเก่งน้ำเงินเพชรบุญอุ้ม
เอาละมาดูตอนนี้วงนอกนะครับเบียดเข้าไป โดนแข้งซ้ายไปก่อนมีหมัดนำแล้วครับเพชรบุญอุ้มต้องมีตัวมาช่วยแล้วนะครับเพราะดูจะช้ากว่าความหลากหลายอาวุธมวยนี่อยู่กับเพชรแสนเก่งนะครับตอนนี้วงนอกนี่เสียเปรียบแน่เพชรบุญอุ้มต้องเบียดเข้าหาอย่างเดียวครับ
อ้าวชนหายใจรถต้นคอไปแล้วเพชรบุญอุ้มซ้ายยาวๆอยู่ขวามือแดงนะครับเพชรแสนเก่งอ้าวขยับ เพชรบุญอุ้มต้องต้องติดกว่านี้นะครับเร็วกว่านี้อย่าช้าอย่าช้าเดี๋ยวขึ้นรถไม่ทันอย่าช้าอย่าช้าเอาไล่มาเพชรบุญอุ้มเอาเพชรแสนเก่งแดงนะครับน้ำเงินเพชรบุญเอาหนึ่งแล้วเอาเด้งมาหนึ่งได้หนึ่งเขาได้หนึ่งเขา
เอาละครับยกที่สี่เกมนี้เดือดแล้วนะครับเพชรบุญอุ้มออกมาเดินเร็วขึ้นเอาปล้ำในตีพอตีได้นี่เสียงเชียร์มาทันทีนะครับโอ้แต่ว่าเพชรแสนเก่งนี่ก็พื้นเพนี่ก็เข่าเหมือนกันนะครับมีคอยไล่แขนแล้วก็แทงสู้ไม่ยอมนะครับมวยขวานะครับแต่ตีนซ้ายนี่ออกแม่นเหลือเกินเพชรแสนเก่งเอาเพชรบุญอุ้มต้องพยายามเบียดเข้าไปนี่แหละครับมีแข้งขวาแล้วก็ปล้ำในเด้งตีไปเรื่อยๆครับ
เอายกสี่นะผ่านมา นาทีหนึ่ง มาเหลือสองนาทีเอาเดินเอาขวาไปเตะลงดันประตูไปทีนึงน้ำเงินนะครับเพชรบุญอุ้มฝ่ายแดงเพชรแสนเก่งต้องชกแบบหายใจรถต้นคอไปเลยนะครับเพชรบุญอุ้มเอาอย่าถอยดิอย่าถอยดิตีได้อย่าถอยเอาเอาเพชรแสนเอาเพชรบุญอุ้มมาแล้วเอาเพชรแสนเก่งตีไป โอ้โหยังดูดีดูดีดูดีตลอดครับ
โอ้โหนี่แหละครับมาทำไมถึงเอามา rematch ครับอือหือไฟที่แล้วคนแพ้ก็มาคาใจอือหือนี่ครับมา สวยครับมาตอนนี้เป็นเพชรแสนเก่งบ้างครับเดินเปิดเกมเพชรบุญอุ้มมาผ่อนนิดนึงแล้วก็เดินต่อเดินต่ออือนี่ครับมาโอ้โหมัดมัดมัดมาเป็นชุดเอ้าเอาคืนโอ้โหเอาในใน
มาดูกันที่วงในนะครับตอนนี้โอ้โหเพชรบุญอุ้มยกที่สี่นี่ออกมาแรงจริงๆเขาบอกว่าปากแดงแรงฤทธิ์จริงๆนะครับแล้วก็เป็นยกเก่งของเขายกที่สี่นี่ออกมาเร่งเกมอ่ะนี่แหละครับมีหมัดนำไปก่อนแล้วก็ปล้ำในตีโอ้โหเพชรแสนเก่งก็พยายามจะเด้งสู้ด้วยเหมือนกันคู่นี้นี่ใครยุบใครย่นนิดเดียวนี่ถึงแพ้เลยครับเอาละครับยกสุดท้ายนะครับสถานการณ์นี่ชิงดำครับเพชรแสนเก่งนี้ไม่สนออกมาเดินเบียดแล้วก็ปล้ำในสู้ด้วยครับเพชรบุญอุ้มยกสี่นี่เดินทำได้ดีนะครับยกนี้จะออกมาชกในเกมตั้งรับเดี๋ยวจะเหมือนไฟที่แล้วหรือเปล่านะครับเพราะว่ายกสุดท้ายนี่มาตั้งรับแล้วก็โดนแข้งไปเยอะเอาละครับตอนนี้พยายามจะเร่งแล้วนะครับเพชรแสนเก่งเบียดเข้าไป โอ้โหตีเลยครับพยายามจะเบียดวงในโอ้ตีแล้วก็ขาเอาไว้เลยครับเพชรบุญอุ้ม
อ้าวน้ำเงินเขาฝ่ายแดงต้องบุกแล้วนะครับเพชรแสนเก่งอ้าวย่องย่องย่องมาขวาไปโดนโต้ใน นี่นะครับทุกอย่างต้องพร้อมหมดทั้งอาการทำชัดเจนนะอ้าวมาดูนะครับฝ่ายแดงเพชรแสนเก่งน้ำเงินเพชรบุญกู้เพชรบุญอุ้มนะครับ นี่แหละครับนี่แหละครับ True4U มวยมันวันศุกร์เอาเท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 เอากรรมการรีบแกะแยกครับ จากกรรมการทั้งสามมุมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาที่น้ำเงินนะครับมาที่น้ำเงินเพชรบุญอุ้มนะครับศิษย์จ่าอุ้มเป็นฝ่ายชนะเพชรแสนเก่งไปนะครับ